สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนรินทร์ สุรนวรัตน์วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมดาเนียลบทที่ 5 ดาเนียลบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 12 ด้วยกันครับ
ดาเนียล บทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึง 12
กษัตริย์เบลชัสซาร์ได้ทรงจัดงานเลี้ยงใหญ่แก่เจ้านาย 1,000 คน และเสวยเหล้าองุ่นท่ามกลางคน 1,000 นั้น เมื่อเบลชัสซาร์เสวยเหล้าองุ่นแล้ว จึงทรงบัญชาให้นำภาชนะทองคำและเงิน ซึ่งเนบูคัดเนสซาร์ราชบิดาได้ทรงกวาดมาจากพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็ม ออกมาให้พระราชาและบรรดาเจ้านายของพระองค์ ทั้งมเหสีและนางสนม เพื่อใช้ใส่เหล้าองุ่นดื่ม เขาทั้งหลายจึงนำภาชนะทองคำซึ่งยึดมาจากพระวิหาร คือพระนิเวศของพระเจ้าในกรุงเยรูซาเล็มออกมา และพระราชาและบรรดาเจ้านายของพระองค์ ทั้งมเหสีและนางสนมก็ได้ดื่มจากภาชนะเหล่านั้น เขาทั้งหลายดื่มเหล้าองุ่น และสรรเสริญพระที่ทำด้วยทองคำ เงิน ทองสำริด เหล็ก ไม้ และหิน ในทันใดนั้น นิ้วมือคนได้ปรากฏขึ้น และเขียนลงที่ผนังพระราชวังของกษัตริย์หน้าคันประทีป และกษัตริย์ก็ทอดพระเนตรมือที่เขียนนั้น แล้วพระพักตร์ของกษัตริย์ก็ซีดไป พระองค์ตกพระทัย จนกระทั่งพระเพลาก็อ่อนเปลี้ย พระชานุก็สั่น กษัตริย์มีรับสั่งเสียงดังให้นำหมอดู คนเคลเดีย และหมอดูฤกษ์ยามเข้ามาเฝ้า และกษัตริย์ตรัสกับพวกนักปราชญ์ของบาบิโลนว่า ผู้อ่านข้อเขียนนี้และแปลความให้เราได้ เราจะให้ผู้นั้นสวมเสื้อสีม่วง และสวมสร้อยคอทองคำ และเราจะตั้งให้เป็นอุปราชตรีในราชอาณาจักรของเรา แล้วพวกนักปราชญ์ของกษัตริย์ก็เข้ามาทั้งหมด แต่พวกเขาอ่านข้อเขียน หรือแปลความหมายให้กษัตริย์ไม่ได้ แล้วกษัตริย์เบลชัสซาร์ก็ตกพระทัยมาก แล้วพระพักตร์ของพระองค์ก็ซีดไป และเจ้านายทั้งหลายของพระองค์ก็สนเท่ห์ พระราชินีเสด็จเข้ามาในการเลี้ยง เพราะได้ยินถ้อยคำของกษัตริย์ และเจ้านายทั้งหลาย และพระราชินีตรัสว่า ข้าแต่พระราชา ขอทรงพระเจริญเป็นนิจ ขอฝ่าพระบาทอย่าได้ตกพระทัย หรือให้พระพักตร์ของพระองค์ซีดไป ในราชอาณาจักรของฝ่าพระบาท มีชายคนหนึ่ง มีวิญญาณของบรรดาพระผู้บริสุทธิ์ในตัวเขา ในสมัยรัชกาลของพระราชบิดา ความสว่าง ความเข้าใจ และปัญญาเหมือนปัญญาของบรรดาพระทั้งหลาย ได้มีประจำอยู่ที่ชายคนนี้ และพระราชาเนบูคัดเนสซาร์ พระราชบิดาของฝ่าพระบาท ได้ทรงแต่งตั้งให้เขาเป็นหัวหน้าของพวกโหร หมอดู คนเคลเดีย และหมอดูฤกษ์ยาม เขาคือดาเนียลซึ่งพระราชาประทานนามว่าเบลเทชัสซาเขามีวิญญาณเลิศมีความรู้และความเข้าใจที่จะแก้ความฝันแก้ปริศนาและแก้ปัญหาต่างๆ ขอทรงเรียกดาเนียลให้เข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้แล้วเขาจะแปลความหมายถวายฝ่าพระบาท
ในพระธรรมดาเนียลบทที่5ครับถ้าอ่านต่อเนื่องมาเรื่อยๆดูเหมือนอยู่ดีๆช่วงนี้เองก็เป็นจุดเปลี่ยนไปซะอย่างนั้นบทที่4จบลงด้วยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์บทที่5กลับมาอยู่ดีๆเปิดตัวเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ชื่อเบลชัสซาร์ เบลชัสซาร์เนี่ยนะครับผมในแง่ประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ในอดีตที่ผ่านมาชื่อคนคนนี้เองเป็นปัญหาจนทำให้หลายคนบอกว่าพระคัมภีร์ไม่น่าเชื่อถือเพราะไม่มีกษัตริย์องค์นี้อยู่ในประวัติศาสตร์ของชนชาติของพวกตระกูลพวกบาบิโลน คำถามที่สำคัญว่านี่พระคัมภีร์โม้หรือเปล่าพระคัมภีร์ไปเอาใครมาหรือเปล่าความมั่นยำในทางประวัติศาสตร์ได้ไหม ด้านแรกวันนี้ครับอยากจะอธิบายให้เห็นว่าพระคัมภีร์เรายังน่าเชื่อถืออยู่ จนเมื่อไม่นานนี้เองครับเราได้พบบันทึกประเภทตามกูลลำดับโพงเรื่องราวของอาณาจักรบาบิโลนมากขึ้นเราพบครับว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยเบลชัสซาร์ไม่ใช่ลูกของเนบูคัดเนสซาร์โดยตรง เบลชัสซาร์เองครับเป็นลูกของกษัตริย์อีกคนหนึ่งชื่อ นาโบนิดัส นาโบนิดัสเนี่ยครับเป็นกษัตริย์แล้วอยู่ช่วงหนึ่งครับ เบลชัสซาร์เองในฐานะลูกไม่ได้เป็นกษัตริย์ตอนนั้นคุณพ่อของเขาเองนะครับอยู่ดีๆออกไปอยู่นอกเมืองอยู่นอกวังไม่ได้บริหารงาน แล้วก็ยกอำนาจให้ลูกบริหารงานอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ10ปีเต็ม และนั่นเป็นช่วงท้ายของอาณาจักรบาบิโลน มันเลยทำให้มีปัญหาครับว่าในชื่อของประวัติศาสตร์ไม่มีชื่อคนคนนี้บันทึกอยู่ในฐานะกษัตริย์แต่เขาเองกลับได้รับการปกครองถูกปฏิบัติราวกับกษัตริย์เพราะว่าอะไรฮะถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆนี่คือผู้สำเร็จราชการในขณะที่คุณพ่อไม่อยู่ ถ้าพูดภาษาอังกฤษบอกว่านี่คือ co-regent นี่คือคนที่มีอำนาจในการปกครองร่วมในขณะนั้นเพราะขณะที่เป็นคนที่เป็นตัวหลักคนที่แต่งตั้งเป็นกษัตริย์ออกไปอยู่นอกพื้นที่นั่นเลยเป็นที่มาของเขา เรื่องเขาเองครับน่าสนใจประเด็นที่อยากจะชี้ให้เห็นณตอนนี้เป็นเบื้องต้นก่อนที่เราเองจะเริ่มต้นดูในรายละเอียดมากต่อไปอยู่ในตั้งแต่ข้อที่2ครับ ตอนแรกข้อ1บอกว่าเขาจัดงานเลี้ยงใหญ่อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่ข้อ2แล้วครั้งถัดไปผมจะอธิบายมากขึ้นปัญหานี้ส่งผลอย่างไร ข้อ2บอกว่าฮะกษัตริย์คนนี้กินเหล้าองุ่นเสร็จแล้วบัญชาให้นำเอาอะไรครับขณะที่กำลังเลี้ยงอย่างเมามายเอาภาชนะทองคำเงินซึ่งเนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงกวาดมาจากพระวิหารในเยรูซาเล็ม นี่คือของบริสุทธิ์ในพระวิหารของพระเจ้าถูกจัดเตรียมเพื่อกับพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์เองเก็บเอาไว้ไม่ได้เอามาใช้แต่ขณะที่กินเหล้าเมามายเขาเองไม่สนใจพระเจ้าเรียกให้คนงานเอาของเหล่านี้ของที่มีเพื่อพระเจ้ากลับออกมาใช้ เพราะนั่นเองครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาของชีวิตคนคนนี้ว่าง่ายๆปัญหาของเขาครับคือการที่เขาเองไม่ให้เกียรติกับพระเจ้าสิ่งที่ควรจะเป็นของของพระเจ้าเขากลับไม่ได้สนใจเขากลับนำมาใช้เหมือนกับเป็นของของตนเอง ด้านถัดไปที่จำเป็นจะต้องอธิบายครับเรื่องของมือที่เข้ามาเขียน กำแพงที่นี่มือที่เข้ามาเขียนที่นี่ดูเหมือนเป็นเรื่องของการน่าอัศจรรย์เรื่องอะไรหลายอย่าง แล้วคนที่เห็นเองนะครับเห็นแล้วก็ตกใจถามว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น ด้านหนึ่งครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพระเจ้าสั่งแล้วก็อยู่ดีๆอาณาจักรนี้ก็พินาศไปทันที ในสภาพในสถานการณ์สมัยนั้นเองครับอาณาจักรบาบิโลนเองกำลังจะเริ่มต้นมีปัญหาอาณาจักรของมีเดียเองกำลังจะเริ่มต้นเข้ามาอยู่แล้วไว้ง่ายนี่เป็นช่วงที่กำลังเริ่มตกอาณาจักรใหม่กำลังขึ้นเพราะภาพความสั่นคลอนตรงนี้เองเป็นภาพที่ตระหนักรับรู้อยู่แล้วในเชิงการเมืองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เองกลับย้ำมากขึ้น ย้ำถึงอะไรครับในมุมมองผมวันนี้ผมจะย้ำให้เห็นว่าถ้าคุณเองอยู่ในสภาพประเทศที่มีปัญหาชีวิตที่มีปัญหาแต่ท่าทีของเขาเองเป็นอย่างไรครับกษัตริย์องค์นี้หยิ่งผยองไม่สนใจลบหลู่เขาคิดว่าเขายังยิ่งใหญ่อยู่ ทำไมเขาคิดว่าเขายิ่งใหญ่ครับเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจแนวคิดของคนสมัยก่อน แต่ละประเทศจะมีพระประจำมีพระเจ้าประจำของตนเองประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจเขาเชื่อว่าเขารบชนะเพราะพระเจ้าของเขาเองยิ่งใหญ่กว่าประเทศอีกประเทศหนึ่ง พระเจ้าของเราพระยาเวห์พูดง่ายๆครับเป็นพระเจ้าของพวกคนยิวคนฮีบรู คนยิวคนฮีบรูแพ้ถูกไหมครับนั่นแปลว่าพระเจ้าพระยาเวห์ของเราเองอ่อนแอกว่า เพราะวิธีการที่เขาเองเอาภาชนะเอาเครื่องใช้ของพระเจ้าออกมาใช้มันพูดให้เห็นชัดว่าเขาเองขนาดประเทศย่ำแย่ยังมีความหยิ่งผยองอยู่ในใจ แล้วพูดตรงครับนี่เป็นปัญหาของคนที่มีอำนาจอยู่เสมอเนบูคัดเนสซาร์มีปัญหาแบบนั้นลูกหลานที่ตามถัดมาก็มีปัญหาแบบเดียวกัน พระคัมภีร์ย้ำ pattern แล้วถ้ามองอีกจริงๆเรื่องเหล่านี้ในพระธรรมดาเนียลไม่ทราบเราเข้าใจคำว่าเดจาวูไหมครับเดจาวูคือเหมือนกับคุณเคยเห็นภาพนี้มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันก็กลับมาอีกเรื่องนี้มันเป็นเหมือนเดิมเลยพระเจ้าเห็นถึงความหยิ่งพระเจ้าทรงเตือนแล้วมันก็กลับมาอีกแต่ครั้งนี้เปลี่ยนไปเนบูคัดเนสซาร์ได้โอกาสแต่กษัตริย์หนุ่มคนนี้หมดโอกาสความหยิ่งผยองเขาแตะต้องถึงพระเจ้าพระเจ้าไม่ให้โอกาสของเขาแล้วถ้าคุณเปรียบเทียบแม้แต่ท่าทีของดาเนียลเองตอนเป็นเนบูคัดเนสซาร์ถ้าคุณกลับไปย้อนอ่านดาเนียลลังเลใจจะพูดดีหรือไม่พูดดีแต่พอเป็นตาคนนี้ดาเนียลเป็นไงครับกล่าวโดยไม่ลังเลบอกทันทีเลยว่าหายนะแน่ๆจะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะครับผมคิดว่าเมื่อเราเองมีความหยิ่งถ้าเรามองในแนวคิดที่เราเองต่อเนื่องมาเราหยิ่งเราภูมิใจไปถึงจุดหนึ่งที่เป็น pride ที่เริ่มเป็นความบาปอยู่แล้วผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องน่ากลัวแต่เมื่อไรก็ตามที่เราข้ามเส้น เราข้ามกรอบที่เราควรเรามองข้ามความหยิ่งของมนุษย์ทั่วไปมองตัวเองจนถึงขั้นเกินกว่าพระเจ้าใหญ่กว่าพระเจ้ากำกับพระเจ้าสามารถใช้พระเจ้าได้ผมว่านั่นเป็นปัญหาสูงสุดและนำจุดจบมาอย่างรวดเร็ว ความหยิ่งในมนุษย์เป็นความบาปอยู่เสมอแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณข้ามขอบเขตตรงนั้นนั่นเป็นปัญหารุนแรง หอบาเบลเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเขาอยากจะสร้างหอนี้เพื่อสร้างชื่อให้กับตัวเองจนไปถึงจุดไหนครับเขาตั้งใจจะสร้างหอคอยโดยไม่ต้องขออนุญาตพระเจ้าจนไปถึงสวรรค์ลุกล้ำพื้นที่ของพระเจ้าเขาหยิ่งจนไม่สนใจพระเจ้าเหมือนกันสุดท้ายพระเจ้าต้องจัดการทันที ขอที่จะตักเตือนชีวิตเราเองเมื่อไหร่ก็ตามให้เรารู้ขอบเขตอยู่เสมอ ตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้าคือพระผู้สร้างปฐมกาลของเราเองสอนชัดเจนว่าพระเจ้าคือพระผู้สร้างที่แตกต่างเราเองเป็นสิ่งทรงสร้างอย่าให้ความมั่นใจอย่าให้ความหยิ่งผยองของเราเองก้าวข้ามขอบเขตที่สมควรเพราะถึงตอนนั้นปุ๊บนั่นจะนำจุดจบมาสู่ชีวิตของเราเองอย่างรวดเร็ว ขอให้ชีวิตของกษัตริย์หนุ่มคนนี้จะเป็นบทเรียนเตือนใจเราทั้งหลายอยู่เสมอครับ ขอเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานความสามารถพระพรอันยิ่งใหญ่ทรงสร้างมนุษย์อย่างประหลาดและน่าอัศจรรย์ในฐานะพระฉายของพระองค์สิ่งทรงสร้างหนึ่งเดียวที่คล้ายเหมือนพระเจ้าเป็นใกล้เคียงพระเจ้ามากที่สุดเราขอบคุณพระองค์หน้าหนึ่งในแง่ในสิ่งที่ต่างๆที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้แต่พระเจ้าเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดสอนเราทั้งหลายอยู่เสมอว่าเมื่อเราเองรับพระพรของพระเจ้าเราเองก็ควรจะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยเพราะทั้งหมดนี้เป็นพระคุณของพระองค์ขอให้ความหยิ่งความมั่นใจความภูมิใจโดยเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จจะอยู่ภายใต้ขอบเขตที่เหมาะสมแล้วเขาเองจะรู้อยู่เสมอว่าพระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้ามีเส้นบางเส้นมีเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ควรทำและขอสิ่งนั้นขอเรื่องราวที่เราเองได้เข้าใจได้เห็นในวันนี้จะเตือนสติเราอยู่เช่นกันเพราะไม่เช่นนั้นเราเองคงจะมีจุดจบที่ไม่แตกต่างกันอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการผมเองอยากจะขอเชิญชวนให้เราเองกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ของ CGNTV ไทยเพื่อคุณเองจะสามารถรับสื่อต่างๆเหล่านี้ได้อยู่เสมอที่จริงครับถ้าให้ดีกดติดตามด้วยเพราะถ้ามีรายการใหม่คุณก็จะสามารถรับรู้ทันทีแล้วช่วยคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรอยากจะพูดคุยตรงไหนได้นั่นจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะสื่อสารกับคุณได้อยู่เสมอขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับที่จะได้รับพระพรจากรายการนี้ไปด้วยกัน